เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่เพื่อนๆหลายท่านเอาใจช่วยเขามากที่สุดเป็นลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางม้าลายยูเวนตุสย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันเพียงแค่ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ตอนที่เขาถูกเซ็นสัญญามาอยู่กับทีมของเรานั้นบรรดากูรูหลายท่านก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่านี่น่าจะเป็นสุดยอดดีลสำหรับทีมของเราเลยด้วยซ้ำไปหากตัวของทางเคียซ่านั้นสามารถที่จะรักษาสภาพความฟิตของเขาเอาไว้ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับกลายมาเป็นตรงกันข้ามเมื่อตัวของนักเตะนอกจากจะมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตติดตัวเขามาจากสมัยที่โจ้ตัวยังค้าแข้งอยู่กับทางเบียงโคเนลี่แล้วเขาก็ยังเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เป็นนิดทำให้ตลอดการแข่งขันในฤดูกาลนี้กับทีมของเราดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นเพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามในสีเสื้อของทีมเรารวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้นและในจำนวนดังกล่าวหากเรานับเป็นเวลาก็รวมกันเพียงแค่ หนึ่งร้อย กับอีก เก้าสิบสี่ นาที นั่นจึงทำให้เขาตกเป็นกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับโอกาสการย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกลับไปโชว์ฝีเท้าในเวทีกัลโช่เซเรียอาที่ประเทศอิตาลีซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจ้าตัวอีกครั้ง ในตอนนี้กับการที่ทีมของเราจำเป็นต้องหันมาโฟกัสกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเพียงแค่อย่างเดียวจึงน่าจะทำให้โอกาสการลงเล่นของเคียซ่าลดน้อยถอยลงไปมากกว่าเดิม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางราลาซิโอซิโมนอยสื่อจากประเทศอิตาลีก็มีการระบุออกมาว่าในตอนนี้ทางอินทรีฟ้าขาวลาซิโอกำลังหันมาแสดงความสนใจอย่างจริงจังในการเซ็นสัญญากับตัวของทางเคียซ่าและพวกเขาก็กำลังดูถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอขอยืมตัวนักเตะไปใช้งานยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลหน้าพร้อมออปชั่นในการซื้อขาดเขาด้วยสนนราคา สิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็จะเท่ากับเงินค่าตัวที่เราจ่ายให้กับทางยูเวนตุสก่อนหน้านี้นั่นเอง อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่สำคัญในดีลนี้น่าจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยหลังจากทางเคียซ่านั้นได้รับเงินค่าแรงกับทางลิเวอร์พูลที่ เจ็ด ล้านยูโรต่อปีแต่ทางลาซิโอยินดีจะแบกรับค่าเหนื่อยในส่วนนี้เพียงแค่ สี่ ล้านยูโรต่อปีเท่านั้นส่วนที่เหลือพวกเขาต้องการจะให้เป็นความรับผิดชอบของทางลิเวอร์พูลซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วสโมสรของเราจะตัดสินใจเช่นไรในดีลดังกล่าวข้างต้น เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความสนใจในตัวนักเตะของทีมเราจากสโมสรอื่นกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเองกันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าหนึ่งในจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นลำดับต้นๆก็คือในตำแหน่งแนวรุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ตัวของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยน่าจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปเมื่อจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ นั่นทำให้ตำแหน่งศูนย์หน้าของทีมเราจะว่างเว้นลงและมันก็มีนักเตะมากหน้าหลายตาที่มีชื่อเข้ามาพัวพันว่าอาจจะถูกสโมสรของเราซื้อตัวเข้ามาทดแทนเขาดังกล่าวข้างต้น หนึ่งในรายชื่อเหล่านั้นก็มีชื่อของทางชูอัลเปรโดศูนย์หน้าตัวเก่งจากทางสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเข้ามาอยู่ในข่ายด้วยหลังจากเจ้าตัวเองก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการแข่งขันฤดูกาลนี้จากการที่เขาฝากผลงานเอาไว้มีส่วนร่วมในการทำประตูไปรวมทั้งสิ้น สิบห้า ลูกจากการลงสนาม ยี่สิบห้า นัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทางบอร์นมัธในซีซั่นนี้โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเองไป แปด ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก เจ็ด แอสซิสต์จนทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปซึ่งทางลิเวอร์พูลของเราก็เป็นหนึ่งในนั้น ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคอร์ตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีการเปิดการพูดคุยในเบื้องต้นเพื่อคว้าตัวทางดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีแล้วแต่พวกเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันอย่างดุเดือดจากอีกหลายสโมสรร่วมศึกพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าจะเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลสิงโตน้ำเงินครามเชลซีและรวมไปถึงทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต่างก็แสดงความสนใจในตัวดาวยิงชาวบราซิเลียนรายนี้อยู่ด้วย ขณะเดียวกันนอกจากทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่อื่นๆในลีกยุโรปไม่ว่าจะเป็นทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงและเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็พร้อมที่จะกระโดดเข้าร่วมวงแย่งชิงตัวของทางเปโดรด้วยเหมือนกัน ด้านทางฝั่งของไบรตันเองก็ไม่ได้คิดจะขวางทางการย้ายทีมของนักเตะในครั้งนี้เพียงแต่พวกเขามีการเรียกร้องและตั้งสนนราคาของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่ายังคงเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่าอีกหนึ่งตัวเลือกของเราอย่างทางอเล็กซานเดอร์อีซักศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกว่าครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูการให้สัมภาษณ์เปิดใจของทางวัตรุเอนโดห้องเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นของเรากันบ้าง ว่าเขาทำผลงานได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับและในช่วงหลังจากการที่เขาได้ลงสนามรวมไปทั้งสิ้น ยี่สิบสาม นัดเราก็จะเห็นได้เลยว่า สิบเจ็ด นัดในจำนวนดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นลงมาในฐานะตัวสำรอง แล้วในเกมส่วนใหญ่ที่ตัวของทางเอนโดถูกส่งลงสนามมาเหล่านั้น เจ้าตัวก็สามารถที่จะช่วยให้ทีมของเราคว้าชัยชนะมาครองได้ หรือสามารถจะรักษาสกอร์เอาไว้ได้ตามที่เราตั้งใจเอาไว้ จนมีหลายคนมีการออกมาพูดเลยด้วยซ้ำไปว่า ถ้าถึงเวลาที่เอนโดลงสนาม เราก็สามารถจะปิดทีวีไปนอนได้เลย เพราะเกมถือว่ามันได้จบลงไปแล้ว นั่นทำให้แม้กระทั่งตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราเองก็มีการออกมากล่าวชื่นชมเขาในหลายโอกาสต่อสาธารณะ ซึ่งล่าสุดตัวของทางเอนโดก็มีการออกมาเปิดเผยว่าเขาเองมีโอกาสได้พูดคุยกับทางสล็อตเป็นการส่วนตัว และสิ่งที่เจ้าตัวได้พูดเอาไว้กับเขานั้นก็ทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจเป็นอย่างมาก เมื่อไม่นานมานี้อาร์เนอร์สล็อตมีการเข้ามาพูดคุยกับผมนะ และเขาก็บอกผมว่าสิ่งที่ผมได้ทำให้เห็นในการแข่งขันฤดูกาลนี้มันน่าทึ่งมาก เพราะมันมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับทีมของเรา เอนโดกล่าว เนื่องจากแม้ว่าผมจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากมายนะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ผมถูกส่งลงสนามไป ผมจะเป็นนักเตะที่พยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เสมอ เพื่อคอยช่วยเหลือทีมของเรา นั่นทำให้ผู้จัดการทีมมีการกล่าวชื่นชมผม และขอขอบคุณสำหรับความทุ่มเทที่ผมมีให้กับทีม ทั้งนี้นอกจากสิ่งที่ผู้จัดการทีมได้พูดกับเขาแล้ว ทางเอนโดยังมีการยกเครดิตให้กับการสนับสนุนจากบรรดาแฟนบอลทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสื่อสังคมออนไลน์ที่มีต่อตัวเขาอีกด้วย แม้แต่ในฤดูกาลนี้ตอนที่ผมได้ลงสนาม บรรดาแฟนบอลของเราก็ยังคงพยายามที่จะให้การสนับสนุนผมเหมือนที่เป็นเสมอมานะ เอนโดกล่าวต่อ พวกเขามีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นในหน้า อินสตาแกรม หรือแม้กระทั่ง X ส่วนตัวของผมอยู่ตลอด ดังนั้นมันทำให้ผมได้รับรู้ได้รับทราบถึงการสนับสนุนที่พวกเขามีต่อผม ผมคิดว่าบรรดาแฟนบอลรักผมจริงๆ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญภายในทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเจ้าตัวก็เหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้ว กับสัญญาที่ผูกมัดเขาถึงแค่เดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น นั่นจึงทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสนใจจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ซึ่งพวกเขาเองก็มีความพยายามจะเดินหน้าเกี้ยวพาราสีนักเตะรายนี้ตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวที่มีการกล่าวอ้างว่าทางเรอัลมาดริดสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเทรนต์ได้แล้วเป็นสัญญาระยะยาว ห้า ปีด้วยกัน ก่อนที่มันจะมีการออกมาปฏิเสธว่าการเจรจายังไม่ไปถึงขั้นนั้นแต่ล่าสุดทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิดซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าถึงแม้พวกเขาจะยังไม่ถึงขั้นตกลงทุกอย่างกันได้แล้วแต่ในตอนนี้ทางเรอัลมาดริดกำลังดำเนินการอย่างจริงจังในความพยายามของพวกเขาที่จะปิดดีลนี้ลงให้ได้ เรอัลมาดริดกำลังทำงานเพื่อหวังจะปิดดีลการเซ็นสัญญากับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาของทางลิเวอร์พูลในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ตอนช่วงซัมเมอร์นี้นะออนสตีนโพสต์ระบุอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา สโมสรจากศึกลาลีกามีการติดตามดูทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมาและพวกเขาก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถจะทำได้นับตั้งแต่เดือนมกราคมเพื่อหวังจะโน้มน้าวให้ตัวนักเตะรายนี้ยอมย้ายไปอยู่กับพวกเขาตอนจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ พวกเขาจะมีการแจ้งให้กับสโมสรจากพรีเมียร์ลีกรับทราบถ้าและเมื่อใดก็ตามที่มีการเซ็นสัญญากันแล้วซึ่งในตอนนี้มันยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้น ในๆก็เปิดประเด็นด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากมุมมองของทางเดวิดออนสตีนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยเพราะหลังจากที่เราได้เห็นทางออนสตีนออกมาแสดงความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นได้เพียงไม่นานอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งอีกเช่นเดียวกันอย่างทางฟาบริซิโอโรมาโนที่มีความเชี่ยวชาญและค่อนข้างจะมีความแม่นยำในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการย้ายทีมของบรรดาซูเปอร์สตาร์ดังทั้งหลายก็มีการออกมาอัปเดตสื่อข่าวส่งความในเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันแต่เขามีการลงรายละเอียดมากกว่าตัวของทางออนสตีนดังกล่าวข้างต้นด้วยซ้ำไป เมื่อทางโรมาโน่ได้มีการโพสต์ลงในหน้าเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของเขาด้วยการยืนยันข่าวใหญ่ออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางเรอัลมาดริดกำลังเดินหน้าในการปิดดีลการคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดังกล่าวข้างต้นและมันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่พวกเขาจะมีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการต่อไปจนกระทั่งถึงตัวของทางโรมาโน่เองยังมีการทิ้งท้ายด้วยวลีเด็ดประจำตัวของเขาเอาไว้แล้วด้วยซ้ำไปว่า Here we go ข่าวด่วนเรอัลมาดริดรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดีลในตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วโรมาโน่โพสต์ลงในหน้าเพจ Facebook ของเขาเอง เรอัลมาดริดเริ่มต้นติดตามดูสถานการณ์ของเทรนต์มาตั้งแต่เมื่อหนึ่งปีที่แล้วอย่างที่ผมได้เคยบอกไปแล้วว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาถือได้ว่าเป็นนักเตะเป้าหมายระดับท็อปของพวกเขาเลย ข้อเสนอสัญญาอย่างเป็นทางการจากทางเรอัลมาดริดก็ได้ถูกส่งให้กับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และรวมไปถึงทีมงานของเขาแล้วกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินต่อไป ในตอนนี้มันเป็นขั้นตอนของการหารือเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของดีลซึ่งทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ต่างก็มีความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่มันจะมีการเซ็นสัญญากันและ Here We Go ก่อนที่ตัวของทางโรมาโน่จะมีการโพสต์ทิ้งท้ายเป็นรูปอีโมจิเป็นรูปนาฬิกาทรายและเป็นรูปให้เราจับตามอง นอกจากนี้ตัวของทางโรมาโน่เองก็ยังมีการตัดต่อภาพของทางเทรนต์ที่อยู่ในสีเสื้อของทางเรอัลมาดริดประกอบข่าวดังกล่าวและมีการโพสต์ขึ้นในหน้า Facebook ของเขาด้วยซึ่งก็เป็นการยืนยันแบบไกลๆได้แล้วว่านักเตะรายนี้น่าจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดค่อนข้างแน่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเรื่องราวของตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกเช่นเดียวกันแต่เราจะขยับมาดูสาเหตุว่าทำไมเจ้าตัวถึงตัดสินใจเช่นนั้นทั้งๆที่เขาเองครั้งหนึ่งก็เคยออกมาประกาศลั่นเลยว่าอยากจะเจริญรามรอยเท้าอดีตดาวเตะกัปตันทีมระดับตำนานของทีมเราอย่างทางสตีเฟนเจอราร์ดเพื่อก้าวขึ้นมาสืบทอดปลอกแขนกัปตันทีมของทีมเราต่อไปในอนาคต ล่าสุดทาง Empire of the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการทำสกู๊ปพิเศษขึ้นมาถึงเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้ตัวของทางเทรนต์ตัดสินใจที่จะอำลาสโมสรของเราไปและกำลังใกล้จะไปลงเอยกับทางเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้น คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาเลยก็คือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินหรือไม่หรือมันจะเป็นความทะเยอทะยานของเขาหรือเป็นการที่ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราอำลาสโมสรของเราไปหรือคำตอบก็คือมันถูกทุกข้อกันแน่ซึ่งในประเด็นนี้ตัวของทางเทรนต์เองก็มีการออกมาเปิดเผยล่วงหน้าไปแล้วว่าเขาต้องการจะเดินหน้าสร้างตำนานให้กับตัวเองและอยากจะกลายมาเป็นฟูลแบ็กที่สามารถผงาดขึ้นมาคว้าบัลลงดอร์ได้ นั่นเป็นสิ่งที่หลายคนเชื่อว่าหากตัวของทางเทรนต์ยังคงอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปโอกาสที่เขาจะได้ขึ้นมาคว้ารางวัลลูกโลกทองคำคงจะเป็นไปได้ยากและในทางตรงกันข้ามโอกาสของเขาจะมากขึ้นหากเจ้าตัวยอมย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริด อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่ทาง Empire of the Kop มีการหยิบยกขึ้นมาก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวของทางเทรนต์กับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาเลือกย้ายออกจากทีมของเราไป ย้อนกลับไปในการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกที่ทีมของเราเผชิญหน้ากับทางเบรนท์ฟอร์ดตัวของทางเทรนต์ได้ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปและเจ้าตัวก็แสดงออกอย่างชัดเจนถึงความไม่พอใจของเขาจนแม้แต่ตัวของทางสล็อตเองยังต้องเข้าไปปรับความเข้าใจของเขาหลังจากภาษากายที่เทรนต์ได้แสดงออกมานั้นเจ้าตัวค่อนข้างจะไม่เก็บอารมณ์กันเลยทีเดียว นั่นทำให้ทาง Empire of the Kop มีการสรุปออกมาเลยว่านับตั้งแต่จุดนั้นเป็นต้นมารอยร้าวในความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวจนนำมาซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ของตัวนักเตะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกเช่นเดียวกันที่จะขยับมาดูมุมมองของทางเฮนรี่วินเทอร์นักข่าวคนดังกันบ้างเมื่อเจ้าตัวก็ได้ชี้ชัดลงมาเลยว่าไม่ว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะเสียสตาร์ดังคนไหนไปแต่สโมสรของเราจะยังคงอยู่รอดและทีมของเราก็ยิ่งใหญ่มากกว่าเกินกว่านักเตะคนไหนทั้งนั้น สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่กว่านักเตะคนอื่นใดเลยนะพวกเขาเคยเสียนักเตะไปหลายคนในอดีตที่ผ่านมาแต่สโมสรก็ยังเดินหน้าต่อไปได้วินเทอร์โพสต์ลงในหน้า X ส่วนตัวของเขา คีแกนอำลาสโมสรไปเราได้เคนนี่ดัลกลิชเข้ามาและสโมสรก็ยังสามารถที่จะเดินหน้าคว้าแชมป์ต่อไปได้เมื่อนักเตะเหล่านี้ย้ายทีมออกไปมันก็เป็นโอกาสให้คนอื่นย้ายเข้ามาแทนที่ ลิเวอร์พูลยังเป็นสโมสรที่มีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาบรรดานักเตะขึ้นมาและทีมงานซื้อขายนักเตะของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมมากๆด้วย ครอนอร์ แบรดลีย์เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นและเห็นได้ชัดว่าเขาเองอาจจะยังคงไปไม่ถึงคลาสของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจ่ายบอล แต่เจ้าตัวก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งคนอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมกับเชลซีเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งในเกมนั้นเขาทำไปหนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์หรือแม้กระทั่งในการเผชิญหน้ากับทางคริโยเอ็มปาเป้ของทางเรอัลมาดริดที่เขาก็เข้าสกัดบอลได้อย่างเฉียบคม ดังนั้นเขาจึงพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้อยู่แล้ว ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลของลิเวอร์พูลบางส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องหลังในการผลักดันการย้ายทีมของเขาแบบไร้ค่าตัวเช่นนี้ซึ่งทำให้บรรดาแฟนบอลรู้สึกผิดหวังในตัวเขา จากการที่ตัวของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เองกำลังจะไปมีเส้นทางอาชีพใหม่ที่เรอัลมาดริดลิเวอร์พูลก็จะยังคงเดินหน้าต่อไปในฤดูกาลหน้าซึ่งจะเป็นปีที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ของสโมสรมันอาจจะมีคราบน้ำตาบ้างมีความโกรธกริ้วบ้างแต่แน่นอนว่าชีวิตจะต้องดำเนินต่อไป แฮชแท็ก Liverpool Football Club ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการอำลาสโมสรของตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูเรื่องตัวตายตัวแทนของเขากันบ้าง มันหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราต่อเนื่องมาย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเลยด้วยซ้ำนั่นก็คือในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้เจ้าตัวก็ยังคงสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาเอาไว้ได้ด้วยการฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง สิบห้า ลูกจากการลงสนาม สี่สิบ นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเองไป สี่ ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ นี่จึงเรียกได้ว่าเป็นตัวตายตัวแทนที่ค่อนข้างจะมีความเหมาะสมสำหรับเทรนต์และก่อนหน้านี้ทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็ตกเป็นข่าวว่าได้ต่อสายโทรศัพท์ไปพูดคุยกับตัวของเขาเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ยอมย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเรา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Defensa Central ก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางฟริมปงเข้ามาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราในฐานะตัวตายตัวแทนของทางเทรนต์ได้แล้วในดีลที่มีมูลค่า สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของนักเตะที่ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับเลเวอร์คูเซ่นที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์นั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ